อะ โอ้ใครเคาะประตู ใครเคาะประตูนู่น เตรียมยิงแม่ไปเปิดประตูสิดูสิ เร็วมีผีมาหรือเปล่า เร็วแม่รีบวิ่งมาเลยเร็วเร็วแม่เร็วแม่ข้าวปุ้นยิงเลย ข้าวปุ้น ยิงยิงเลยครับยิง โอ้โหโอ้โห มาแล้วโอ้ เรียบร้อย จะมีอีกเปล่านะข้างนอก โอ้ แม่รีบไปวิ่งไปประตูบ้านเร็วเดี๋ยวผีเข้าบ้าน เร็ว เร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวผีมา
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ข้าวปุ้นใส่กระสุนยังลูก จ๊ะ โอ้ใครเคาะประตู ใครเคาะประตูนู่น เตรียมยิงแม่ไปเปิดประตูสิดูสิ เร็วมีผีมาหรือเปล่า เร็วแม่รีบวิ่งมาเลยเร็วเร็วแม่เร็วแม่ข้าวปุ้นยิงเลย ข้าวปุ้น ยิงยิงเลยครับยิง โอ้โหโอ้โห มาแล้วโอ้ เรียบร้อย จะมีอีกเปล่านะข้างนอก โอ้ แม่รีบไปวิ่งไปประตูบ้านเร็วเดี๋ยวผีเข้าบ้าน เร็ว เร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวผีมา ทำไมประตูเปิดเองได้ เรียบร้อยผีเข้าบ้านแล้วเร็วยิงยิงเลยเร็วปัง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  ปังปังเร็วโอ้ ยิงปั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 งโอ้ มันมาเยอะเลย โอ้ ปังปังยิงเลย โอ้ โอเค ตามหมดยังนะ ไหนข้าวปุ้นลองไปดูสิ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นลองไปดูสิ ลองไปดูนะประตู มีไหม ไหนครับ ข้าวปุ้นกลัวเหรอ ไหนลองเดินไปดูสิไป ไปเดี๋ยวป๊าเดินไปเพื่อนไปเร็วไป โอเคไป
เดินไปดู
ลองไปดู เร็ว มีผีอีกไหม เดินเดิน แอบดูแอบ เดี๋ยวเพิ่มมีอีกไหนดูสิ มีหรือเปล่า เฮ้ย ฮะ มืดหมดเลย ฮึด มันไปหมดยัง ไปยังนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ต้องยิงแล้วพอ
ข้าวปุ้นมาตรงหน้าต ไหนเหรอตรงไหนโอ้ยิงเลย ยิง ปัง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  ปัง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  ข้าวปุ้นมันไปหมดยัง ไปหมดแล้วเหรอ ไหนดูสิ มันไปหมดยัง โอ้ มันไปหมดแล้ว
มันมืดมากๆเลยนะมีคนนอนหมดแล้ว
มันมืดมากเลย
แต่มี คนนอนหมดแล้วอ่ะ
เขานอนหมดแล้วไปหมดยัง
ตัวยังมาแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วยิงยิงเลยปัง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  ไปหมดยัง ไปหมดยังนะ ไปหมดแล้วโอเค จะมาอีกหรือเปล่าครับปุ้น
มา
มาอยู่ไหนอะ
นี่
ยิงเลยทั้งนั้นยิงเลยเอา โอ้โห มาหลายตัวมากเลยนะเนี่ยโอ้โหมันเหาะได้ด้วยอ่ะผีเปรตโอ้โห มาหลายผีเลย หมดยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ โอ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่น่ากลัว
น่ากลัว โอ้ โอเค มันไปหมดแล้วโอเค
เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
ย่าโอเค ถ้าอยากดูข้าวปุ้นยิงผีเปรตอีกฝากกดติดตามกดไลค์กันเยอะๆนะน้องๆ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ